มันมีปัญหาอะไรบ้างคะที่เป็นปัญหาเด่นๆของการทำงานระหว่าง Gen ละกัน หัวหน้าที่เกิดมาก่อนสมมติมีประสบการณ์มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต้องมาคุยกับเด็กยุคใหม่ที่มีความเชื่อไม่เหมือนกันมันมีหลากหลายวิธีที่จะแนะนำให้สามารถใช้ยังไงได้บ้างในการที่จะบอกให้เขา ทดลองทำสิ่งนี้แล้วกัน
พี่เพิ่งเคยมีน้องคนหนึ่งมาพูดกับพี่ประเด็นนี้ว่าเราจะยึดถือจากประสบการณ์และความคิดของพี่เนี่ยมันจะใช้ได้เหรอเพราะว่าคือไม่ใช่บอกว่าพี่ไม่เก่งนะ โลกมันเปลี่ยนเร็วอะคือมันต้องใช้วิธีใหม่ป่ะบางทีอะในขณะที่ฝั่งของเด็กเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจในแง่มุมเหมือนกันว่าอุ๊ยมันเป็นโลกคนละใบนะ
อืม
อ่าทำไมพี่คนนี้มันถึงแบบพูดจาแบบนี้วะก็เขาเขาเติบโตมาในโลกแบบนี้จริงๆ ประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะพี่รู้สึกว่าหลายคนพยายามจะไปแก้ปัญหาที่มันไม่แก้ไม่ได้อะคนไม่ชอบหน้ากันบางทีมันแก้ไม่ได้
อืม
Mission To The Moon Podcast Happy Fine Day แค่งาน happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission to the Moon Podcast กับซีรีส์พิเศษ Happy Fine Day แค่งาน Happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์อยู่กับอายสุธินีค่ะ
ครับผมรวิศ หาญอุตสาหะครับ
สวัสดีค่ะพี่แท็บ
สวัสดีครับอ่า
อาทิตย์ที่แล้วอยู่คนเดียวเหงาๆเลยพี่แท็บ
ขออภัยขออภัยครับ
<laughs> พี่ทำงานยุ่ง ค่ะโอเควันนี้อยากจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานกับคนต่าง Gen ค่ะจริงๆหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่พี่แท็บถูกเชิญไปบรรยายเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อ
อืม
culture องค์กรแล้วก็การทำงานด้วยให้ประสานกันค่ะอยากจะให้พี่แท็บแชร์ก่อนละกันว่าในศรีจันทร์อย่างเงี้ยเรามีการทำงานที่มีคนในองค์กรนะคะที่แบบ Gen ต่างกันเยอะน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีพอสมควรแล้วต้องบอกว่าในยุคนี้เนี่ยคิดว่าความแตกต่างระหว่าง generation เนี่ย เอ่อแม้ว่าคือจริงๆต้องบอกว่ามันก็มีมาตลอดนะฮะหมายถึงว่ายุคยุคตอนที่พี่เริ่มทำงานมันก็มีหลาย
อืม
generation ในองค์กรที่พี่ทำเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกคือความแตกต่างในยุคนี้เนี่ยมันมี impact มากกว่ายุคสมัยก่อนเยอะอ่ะใช้คำนี้แล้วกันและ generation ที่เราพูดถึงเนี่ยความแตกต่างระหว่าง Gen ก็เยอะช่วงเวลาก็สั้นลงช่วงเวลาหมายถึงว่า
ค่ะ
สมมติแกปสิบปีเนี่ยสมัยก่อนอาจจะพอคุยกันรู้เรื่องประมาณหนึ่งแต่ว่าตอนนี้แกปสิบปีมันถือว่าเยอะมาก เหตุผลนะเหตุผลเหตุผลเพราะว่าสภาพทางสังคมเนี่ย ถ้าเราไปดูกราฟที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในทุกมิติเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของความเชื่อเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีความตั้งชันเยอะในช่วงหลังคือมันมันเปลี่ยนเร็วอะพูดง่ายๆ
อืม ค่ะ
พอมันเปลี่ยนเร็วปุ๊บเนี่ยก็หมายความว่าสิบปีของคนในยุคสมมติโตมาในยุคเก้าสิบถึงสองพัน
อืม
กับคนที่โตมายุคสองพันถึงสองพันสิบเนี่ย
ไม่เหมือนกันละอืม
มันจะต่างกันเยอะมากเมื่อเทียบกับเมื่อห้าสิบปีที่แล้วสมมติ
อืมค่ะ
และคนที่โตมาในยุคสองพันถึงสองพันสิบกับคนที่โตมาในยุคสองพันสิบถึงสองพันยี่สิบอย่างเงี้ยสมมุตินะในช่วงทำงานเนี่ย ก็จะต่างกันเยอะมากๆเลยคือมันแทบจะเรียกว่าเป็นคนละ คือโตมาในโลกคนละใบเลยจริงๆนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมความเชื่อชุดความคิดเนี่ยมันถึงต่างกันเยอะเมื่อเทียบกับสมัยก่อน
อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้พูดถึงภาพรวมก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสในเชิงของการบริหารจัดการองค์กรนะครับถ้าเกิดมองในมุมของผู้บริหารเนี่ยถ้าไม่เข้าใจประเด็นนี้มันจะเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกที่ผิดเลยคือมันจะไม่เข้าใจประเด็นต่อไปด้วยว่าทำไมมันถึงอ้าวสมัยก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเข้าใจแล้วและเห็นประเด็นนี้ชัดเจนเนี่ยเราก็จะพบว่าเออจริงๆเนี่ยมันมีต้นเหตุมาเยอะมากไม่ได้เกี่ยวกับอายุอย่างเดียวมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับสภาพทางสังคมเรื่องของครอบครัวเรื่องของอะไรแบบนี้ ทีนี้คำถามก็คือมีต่าง Gen เยอะไหมต่างเยอะ
อืมค่ะ
อืมและใน generation เดียวกันที่เหมือนจะคล้ายๆกันเนี่ยนะ จริงๆ background ต่างกันเนี่ยมันส่งผลสูงมากๆและแทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนละ
อืม
มี gap อีกแบบนึงเหมือนกันในในแม้แต่ในคนที่อายุไม่ไกลกันมากนะฮะ
อืม
ถามว่าสมัยก่อนมีไหมมีแต่อย่างเหมือนเช่นกันคล้ายๆกันคือตอนเนี้ยมันเยอะมากๆอ่ามันเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยชุดความเชื่อหรือชุดความคิดเนี่ยของของของแต่ละ
ค่ะ
generation อ่ะมันก็ถูกถ่ายทอดมาในสิ่งที่เขาตัดสินใจทำหรือไม่ทำในองค์กรด้วย
อืม
อ่า
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ motivation สมัยก่อนเนี่ยนะฮะ เอ่ออาจจะพูดถึงเรื่องเงินเรื่องอะไรเป็นหลักแต่ว่าสมัยนี้เนี่ย motivation เรื่องเงินอย่างเดียวเนี่ย อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผลคือบางทีไม่ work ด้วยซ้ำเอาจริง
อืม
คือคือคือบางทีเนี่ยมันจะต้องมีประกอบกับเรื่องอื่นเข้าไปด้วยเพราะความเชื่อของคนมันเปลี่ยนเยอะ
ค่ะ อืมค่ะซึ่งเรื่องเนี้ยคิดว่าพอความเชื่อเปลี่ยนมันทำให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างมันมีปัญหาอะไรบ้างคะที่เป็นปัญหาเด่นๆของการทำงานระหว่าง
อืม
Gen ละกันคืออย่างของ Mission อะด้วยความที่คนเราน้อย Gen มันใกล้ๆเคียงกันมันไม่ค่อยจะมีปัญหามาจากเรื่องนั้นซะเยอะละกันแต่หลายๆองค์กรที่ที่แชร์มาแล้วก็เชิญพี่แท็บไปบรรยายแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาแบบมีปัญหาเยอะมากที่เกิดจากต่าง Gen เนี่ยอย่างของพี่แท็บเจอปัญหาอะไรมาบ้างคะ
อ่าแบบเอาพี่พูดแบบ ต้องใช้คำนี้เวลาพูดคำว่า generation เนี่ยเราจะต้องไม่เหมารวมเพราะว่าแต่ละคนใน generation ก็มีคนที่หลากหลากหลายมากเลยนะฮะ
อืมใช่ ค่ะ
เอ่อสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกได้เลยก็คือว่าเรื่องของกฎระเบียบอ่ะยกตัวอย่างเรื่องนึงเรื่องกฎระเบียบแล้วกันนะครับเรื่องกฎระเบียบเนี่ยจริงๆคนที่สมมุติเป็นยุค Gen พี่เนี่ยเราค่อนข้างเคยชินกับกฎระเบียบเหตุผลเพราะว่าเราโตมาในกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มข้นและมีความเป็นอำนาจนิยมสูงด้วยต้องใช้คำนี้นะ คือคำว่าอำนาจนิยมสูงเนี่ยไม่ต้องดูอะไรเยอะฮะใครที่โตมาแล้วยังอยู่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่ยังยังมีคำว่าโซตัสอยู่อ่ะ
อืม
อันเนี้ยคือตัวอย่างของอำนาจนิยมอันหนึ่งซึ่งยุคพี่เรียนหนังสือเนี่ยถือว่า
ปกติ
ปกติมากคือเรียกว่าขึ้นขึ้นป้ายในคณะเลยดีกว่าใช้คำนี้เออคือแบบแต่ตอนนี้
<chuckles> ใช่ <chuckles> ไม่ได้เลยใช่ไม่ได้ค่ะ
รับรองไม่ได้เลยคือเละแน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะอย่างสมมติจริงๆโซตัสที่มันส่งผลต่อเรื่องทำงานเยอะมากนะเพราะว่าเราถูกสอนมาว่าต้อง
ทำตามอันนี้เออเคารพไม่เขียนอ่า
เคารพเอออะไรอย่างเงี้ยรุ่นพี่จำไม่ได้มันมีอะไรบ้างแต่ว่า anyway คือ คือคือคือเนื่องจากพี่ไม่เคยเข้าเชียร์เลยสมัยก่อนเพราะนั้นพี่ก็ไม่ค่อยรู้แต่ว่าพี่รู้ว่าโอเคว่ามันมีแบบไอพี่วาเกอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยได้สัมผัสตรงนั้นเพราะไม่เคยเข้าเพราะไม่เชื่อเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยประเด็นก็คือสมมุติว่าเราเติบโตมาใน environment แบบนี้เราก็จะเชื่อเรื่องกฎระเบียบและ อำนาจนิยมโดยไม่ตั้งคำถามเยอะ
อืม
อ่าประเด็นมันอยู่นี้มันจะไม่ตั้งคำถามเยอะถูกไหมเพราะว่า ก็ฉันถูกสอนมาแบบนี้สมั่ยก่อนไอ้พี่โตเราปีเดียวมันยังวากวากเราเลยยังยอมเลยอะคิดดูดิเพราะฉะนั้นโอเคเราก็เลยแบบโอเคก็ได้ใช่ไหม
ใช อืมค่ะ
แต่ ความคิดชุดนี้ใช้กับคนยุคนี้ไม่ได้เด็กๆยุคนี้จะจะมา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 ใช้วิธีการแบบนี้ไม่ได้ต้องต้องใช้วิธีอื่น
อืม ค่ะ
ในการในการบริหารจัดการองค์กรใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนยังยึดติดอยู่กับวิธีเดิมอ่ะมันก็มันก็จะเสร็จอยู่ได้เหมือนกันอ่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ที่พี่ยกตัวอย่างขึ้นมาแต่มันส่งผลกับอีกหลายๆเรื่อง
อืม อืมค่ะ ใช่อะอย่างการสื่อสารก็เป็นปัญหาหนึ่งที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นในความคิดอะไรเงี้ยบางทีเหมือนเรารู้สึกว่าเราคุยกับพี่คนเนี้ยไม่เข้าใจมันก็เป็นปัญหาเพราะว่าไม่รู้จะสื่อสารยังไงอย่างเราจะสื่อสารกับน้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่สามารถสั่งเขาได้ว่าไปทำอย่างนี้สิไปทำอย่างนี้สิ อย่างเงี้ยแล้วเราจะแก้ปัญหาให้เขาสื่อสารกันเข้าใจได้ยังไงหรือหรือต้องให้เขาตระหนักรู้ก่อนว่า มันเป็นเพราะอะไรและหาวิธีการสื่อสารนั้นเพราะอย่างตัวอย่างที่ตอนเนี้ยคนที่เป็นหัวหน้าที่เกิดมาก่อนสมมุติมีประสบการณ์มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วต้องมาคุยกับเด็กยุคใหม่ที่มีความเชื่อไม่เหมือนกัน มันมีหลากหลายวิธีที่จะแนะนำให้สามารถใช้ยังไงได้บ้างในการที่จะบอกให้เขา ทดลองทำสิ่งนี้แล้วกัน อืมเพราะเราไม่สามารถแบบไปสั่งได้บางทีเขามีคำถามกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่คืออย่างเรื่องประสบการณ์นี่ก็น่าสนใจนะ
อืม
คือคำว่าประสบการณ์หรือ experience เนี่ยเราก็ใช้มันเยอะนะในการทำงานจริงๆแล้วก็ แล้วก็เป็นคำพูดที่และแม้ว่าเราจะไม่ได้พูดคำนี้มาตรงๆคงไม่มีใครพูดว่าแบบเชื่อพี่พี่มีประสบการณ์เยอะคงคงมีน้อย
อาไว้อย่างเงี้ยอาค่ะ
แต่ว่าเราก็ใช้มันในการคิดหรือว่าเป็นชุดความคิดที่เราใช้ในการสั่งงานหรืออะไรพวกนี้เยอะเหมือนกันเนี่ย คำถามก็คือว่าโอเคแล้วประสบการณ์เนี่ยมัน work อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับสิ่งประสบการณ์ถ้ามันจะ
คือยัง valid อยู่ไหม
work แปลว่าสิ่งที่มันเป็นเมื่อวานนี้ กับสิ่งที่มันเป็นพรุ่งนี้ มันมีแนวโน้มที่จะคล้ายกัน
อืม
มากกว่าต่างกันถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าประสบการณ์เราอ่ะเราก็จะต้องสามารถจัดการกับเรื่องที่มันคล้ายๆสิ่งที่เราเคยเจอมาในอดีตได้ถูกไหม format แบบนี้ต้องถูกจัดการแบบนี้นี่คือประโยชน์ของประสบการณ์
อืม
ประเด็นคือตอนนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วมากและเรื่องนี้น้องๆก็รู้พี่เพิ่งเคยมีน้องคนนึงมาพูดกับพี่ประเด็นนี้ว่า เราจะยึดถือจากประสบการณ์และความคิดของพี่เนี่ยมันจะใช้ได้เหรอเพราะว่าคือไม่ใช่บอกว่าพี่ไม่เก่งนะแต่ว่าบอกว่า เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนเร็วอะคือมันต้องใช้วิธีใหม่ป่ะบางทีอะ อ่า น่าสนใจประเด็นน่าสนใจก็คือประสบการณ์ของคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ายังยังใช้ได้จริงอยู่หรือเปล่านี่เป็นคำถามที่หนึ่งซึ่งถ้าไปถามน้องๆเด็กๆก็จะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่
อืม
work ก็ได้ แต่ถ้าเราจะพูดกันเรื่องประสบการณ์แบบนี้มันก็จะคุยไม่รู้เรื่องไม่จบถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่คนที่โตกว่ามีแน่ๆ
อืม
ที่สามารถมีประโยชน์แน่ๆไม่ใช่ประสบการณ์นะจริงๆแล้วมันคือ wisdom
อืม
เช่น คุยคนนี้ ยี่สิบนาทีรู้ละมันสามารถรู้สึกได้ว่าไอเนี่ยขี้โกง
อืม
สมมุตินะ ของพวกนี้ บางทีถ้าเราสามารถ structure คำอธิบายออกมาได้
ค่ะ
น้องๆเขาจะเข้าใจ อืม
อืม
เวลาเราจะ convince คน generation นี้เนี่ยพี่เชื่อมากๆเลยว่าเราเราต้องไม่ใช่แบบสั่งแล้วอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่ว่าเราจะต้องบอกว่า
อืม
โอเคคิดตามพี่นะเราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรแต่ลองคิดตามพี่ดูว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่น้องมีความคิดเห็นว่าไงบ้างลองดูคือหลายคนเขาก็จะแบบเขาก็เขาก็จะไม่เห็นด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเรามี
ค่ะ
wisdom พอ เราจะ convince เขาได้
อืม
ถ้าเรา convince เขาไม่ได้เลยก็อาจจะแปลว่าเรามี wisdom ไม่พอก็ได้นะ
อา อืม
ในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าประสบการณ์ของคนยุคเก่าอ่ะคือแม้แต่กระทั่งของพี่เองเนี่ย
อืม
บางทีมันก็ คือเอางี้ถ้าเกิดอันนี้พูดกับผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันพูดกับฝั่งผู้ใหญ่ก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณอธิบายหลายเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมไม่ได้ โดย logic ที่คุณมีอยู่ในหัวเนี่ยมันอธิบายไม่ได้เนี่ย บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเริ่มคิดแล้วนะว่า ไอ้ประสบการณ์ที่คุณมีเนี่ยมัน
ใช้ได้ ใช้ไม่ได้อืม
มันใช้ได้จริงเปล่า เพราะว่ามันอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยอะ
ค่ะ
เนาะถ้าเกิดมันอธิบายไม่ได้จริงพี่ก็จะตั้งเวลาพี่ ไม่สามารถ make sense กับเรื่องอะไรได้พี่จะตั้งคำถามนี้กับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วตอนนี้อุปกรณ์เครื่องมือเรามันไม่พอแปลว่าอุปกรณ์ทางความคิดอะไม่พอ
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาทางการเนี่ยเขาเรียกว่า mental model ที่เรามีเนี่ยมันมีไม่พอละไม่พอจะ cover เรื่องนี้ละ
อืม
ซึ่งหลายครั้งก็พบว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆคือชุดความคิดมันเปลี่ยนเราดูอย่างนี้ก็ได้ว่า อ่ะในโลกของบันเทิงเนี่ยจะเห็นชัดนะ ว่าเราลองงงว่าทำไมคอนเทนต์นี้หรือว่าดาราคนนี้หรือ หรือคนดังคนนี้เขาดังได้ไงวะงงบางคนจะนึกอธิบายไม่ออก พอเราเริ่มอธิบายหรือว่าหนังเรื่องนี้ดังได้ไงหรือเพลงเพลงนี้ดังได้ไงเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีชุดความคิดที่จะจัดการมันเราเป็นไปได้ว่า mental model เราไม่พอแล้วไม่ใช่ว่าเหตุการณ์นั้นมันไม่
อืม
logical นะมัน logical ของมันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอะไม่สามารถที่จะเข้าใจมันได้แล้วต่างหากก็นี่ก็แปลว่าเราอาจจะไม่ได้
อืม
relevant กับเรื่องนี้แล้วซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นกับของใหม่ๆอย่างเดียวก็ได้นะอ่ะอย่างสมมุติว่าเราไปพูดถึงเรื่องทางเศรษฐกิจแบบเรื่อง
ค่ะ
serious มากๆเช่นแบงก์ล้มที่อเมริกาหรืออะไรแบบนี้เนี่ยมันก็มีบางคนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ไงอ่ะถ้าเกิดไปดูสายพี่ไม่ลง
อืม ค่ะ
detail มันจะละเอียดกันไปแต่ว่า mental models ของหลายคนก็ไม่ใช้ไม่ได้แล้วกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มันเป็นเรื่องที่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะตกใจ
อืมเพราะมันเหมือน
ที่เจอแบบนี้
เหมือนแบบบริบทเรา หรือว่าสภาพที่เรารับรู้มามันไม่ตรงกันแล้ว เราก็เลยแบบ
ใช่
เออ อาจจะใช้ไม่ได้ แต่ว่าอันนี้เป็น point ที่ดีว่าทุกคนก็ควรจะรับรู้ว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ก็คือเรื่องของความคิด เราไม่สามารถเอาของเราอะไปแบบตัดสินในสมัยก่อน
อืม
หรือไม่ว่าจะสมัยไหนๆก็ตามอะไรเงี้ยได้ไงค่ะ
ใช่
ถ้าทุกคน aware ตรงจุดเนี้ย มันก็อาจจะช่วยลดเรื่องของการแบบ อ่ะ ปัญหาทางการสื่อสาร
อืม
ระดับหนึ่งและในการเข้าใจกัน
ในขณะที่ฝั่งของเด็กเองเนี่ยหรือว่าฝั่งของคนที่
ค่ะ
generation ที่เด็กกว่าเองเนี่ย ก็ ก็ต้องเข้าใจในแง่มุมเหมือนกันว่าอุ๊ยมันเป็นโลกคนละใบนะ
อืม
อ่าทำไมพี่คนนี้มันถึงแบบพูดจาแบบนี้วะก็เขาเติบโตมาในโลกแบบนี้จริงๆนะครับดูวิธีการพูดของนักการเมืองเราก็จะเห็นนะ
อืม อืม
คือทำไมเขาถึงแล้วแล้วพี่เนี่ยได้สัมภาษณ์นักการเมืองหลายคนนะฮะ
ค่ะ
พี่ก็จะรู้สึกทันทีว่าคนที่ต่าง generation เขาเชื่อจริงๆนะว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเป็น
อืม
สมมติพูดถึงปัญหาของประเทศอ่ะ แต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะพูดแบบไม่เหมือนกันเลยนะ หรือคนละ angle มาแต่แต่ทุกคนที่พูดอ่ะเขาเชื่อจากใจจริงเลยนะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาจริงคือไม่ได้มีใครมานั่งโกหกคิดว่ามันไม่เป็นปัญหาแล้วพูดว่ามันเป็นปัญหาคำถามก็คือว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาเกิดมาในโลกคนละใบ
อืมอืม
อืมเขาก็เลยมองปัญหาด้วยเฟรมของตัวเอง
อืมน่าสนใจน่าสนใจแล้วอย่างเงี้ยคือองค์กรมันก็เหมือนเปรียบเสมือนโลกจำลองเนาะของเราถ้าเราได้บริหารองค์กรในที่พี่แท็บบริหารอยู่อะค่ะเราจะทำยังไงให้เขาไม่ตีกันมีกลยุทธ์ไหนไหมจะดูแลให้ทุกคนน่ะเอ่อมีความสุขละกัน
จริงๆอืม
happy ทำงานร่วมกันได้
คำตอบก็คือมันก็จะมีกฎกติกาบางอย่างที่เป็น
อืม
fundamental พื้นฐานที่เราจะต้องมาคุยกัน
ค่ะ
อาทิ deadline อ่ะสมมติอันนี้เป็น basic ที่สุด
เหมือนหามาตรฐานกลางเนาะเออ
ใช่ deadline เนี่ย มันจะมีบริษัทที่เคารพ deadline มากๆ กับบริษัทที่แบบ ได้ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยทำจะทำคนทะเลาะกันเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าโอเคเราเป็นบริษัทที่ต้องเคารพ deadline เพราะว่านี่ถือเป็นกฎ basic ที่สุดในการอยู่ร่วมกัน อันนี้ไม่ใช่กฎที่บริษัทจะเขียนขึ้นมาด้วยซ้ำมันคือ fundamental ของการบริหารองค์กร
อืม
พยายามมีของพวกนี้ เอาไว้เหมือนกับทำให้กระบวนการต่างๆมันรันไปได้ด้วยดี แต่ใครถนัดอะไรก็ไปทำตรงนั้นอะไรแบบนี้แต่ว่าอยู่บนพื้นฐานของการของการอยู่ร่วมกันในกฎกติกามารยาทบางอย่างที่เราตกลงร่วมกัน มันจะช่วยให้เราอะบางทีบางทีสมมติคือเราไม่ได้ให้ทุกคนจะต้องชอบหน้ากันหมดด้วยซ้ำนะพูดกันจริงๆแล้วอะเราอาจจะไม่ชอบหน้ากันก็ได้เพียงแต่ว่า
ค่ะ แต่เราทำงานด้วยกันได้
เราจะทำงานด้วยกันยังไงให้ได้เออเพราะว่าเราเราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเพื่อทุกคนจะเป็นเพื่อนกันเออไม่ใช่
อืม ค่ะ hang out กันนะเออเป็นเพื่อนกันอ่ะ
เราอยู่ที่นี่เพราะว่าเราต้องการจะรันธุรกิจไปได้
อ่าคือเราต้อง set purpose บางอย่างว่าโอเคทำงานเป้าหมายแบบนี้ แล้วมาตรฐานคืออะไรอย่างเงี้ยในการอยู่ร่วมกันอ่า
อืม ลองสังเกตดูดิไม่เคยมี vision บริษัทไหนที่บอกว่าพนักงานทุกคนต้องเป็นเพื่อนกันมีไหมไม่มีถูกป่ะไม่เคยมีเพราะว่ามันมันไม่ใช่ purpose
<laughs> เออเออ มันไม่จำเป็นใช่ไหมคะอ่า
คือเป็นได้ก็ดี
อ่า
คือเราก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นศัตรูกันแต่ถ้าบังเอิญมันไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรแต่มันต้องอยู่ด้วยกันได้อ่าแค่นั้นเองนะ
เออ ค่ะ
ประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะพี่รู้สึกว่าหลายคนพยายามจะไปแก้ปัญหาที่มันไม่แก้ไม่ได้อ่ะคนไม่ชอบหน้ากันบางทีมันแก้ไม่ได้
อืม อ่าเนี่ยเป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่าทุกครั้งอะค่ะที่เหมือนแบบอ่ะให้ให้ไปแก้ปัญหาตรงนั้นละกันเพราะเขาเห็นแล้วว่าคนเขามีความหลากหลายต่างวัยเขาก็รู้สึกว่าอยากจะจับมารวมกันเพื่อมาทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างพี่แทบคิดว่าวิธีเนี้ยมันจะช่วยแก้ไขจริงๆหรือว่ามันจะยิ่งทำให้คนตีกัน
อืม คือจริงๆอ่ะเอาคนมารวมกันทำโปรเจกต์ได้
อืม
แล้วก็อาจจะดีด้วยเพราะมันมี diversity สูงใช่ไหมฮะแต่ว่า
ค่ะ
อย่าไป expect เขาจะชอบหน้ากันนะ
อืม
วิธีการคือเราต้องหาทางให้เขาทำงานด้วยกันได้ต่างหาก
ค่ะ
อืมเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอะครับคนเราอะ ท้ายที่สุดแล้วอะเราก็จะ prefer อยู่กับคนบางประเภทนั่นแหละที่เราชอบอะเนาะ
อืมอืม
แล้วก็เราก็จะไม่ชอบบางคนอะมันก็จะมีคนที่ไม่ชอบอะบ้างแล้วก็จะมีคนไม่ชอบเรา ในบางอย่างที่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยอืม
อืม
งั้นเราก็ต้องหา พี่ใช้คำว่า common ground ในการอยู่ด้วยกันให้ได้ องค์กรไหนที่มี generation เยอะหน่อย ก็จะเหนื่อยนิดนึงในการหา common ground ก็จะยากหน่อย
ค่ะ
องค์กรไหนที่ generation น้อยก็จะ common ground ก็จะเยอะอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็ต้องอยู่ร่วมกันได้ด้วยอะไรบางอย่าง
อืม
อืมซึ่งจริงๆก็คือพี่ใช้คำว่าอย่าเรียกว่ากฎเลยเพราะว่ากฎไม่ work มันคือข้อตกลงในการอยู่ร่วมกัน
ค่ะ อืมโอเคโห
ต้องชัดเจน
ค่ะนี่เป็นข้อสรุปที่ดีมากๆเลยคือการหาข้อตกลงเหมือน set standard ร่วมกันเป้าหมายร่วมกันทุกคนต้องยอมรับการ empathy การยอมรับเข้าใจกันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งไหมคะในการที่จะทำให้เออ
ใช่ ต้องมี empathy ซึ่งกันและกันด้วยแล้วพี่ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งว่า
ต้องสูงเลยนะ
empathy ไม่ได้แปลว่าเราต้องชอบเขานะ
ค่ะเข้าใจเราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะคือไม่ได้ชอบเขาแต่เข้าใจเขาแล้วกัน
อืม ใช่เข้าใจเราจะเกลียดหน้าต่อก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลย
<laughs> อา
คืออันนี้ธรรมดามากแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
อาค่ะ อาสาเหตุของการกระทำ
เออ เราต้องพยายามเข้าใจแล้วกันต้องใช้คำนี้
ค่ะ
แล้วก็แล้วเราจะชอบไม่ชอบเขาก็เรื่องก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรก็คือเราก็ก็สามารถ
อืม
run ไปได้คือพี่คิดว่าการที่เราพยายามจะทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้คือทำให้ทุกคนชอบกันหมดเนี่ย
ค่ะ
เป็นการเปลือง energy และทำให้ทิศองค์กรหลงทางแล้วจะไปทำให้คนที่ทำงานดีๆอ่ะ
ค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
กับไอ้อะไรบ้าบอที่มันออกมาที่มันพยายามแก้ปัญหาที่มันไม่มีทางแก้ได้
อ่ะพยายามจะหาแบบ team building พยายามจะหากิจกรรมอะไรเข้ามาเพิ่มใช่ไหมคะ
ก็ทำได้คือไอ้ team building อะไรพวกนี้ก็ทำได้พี่คิดว่ามันก็มีประโยชน์ในแง่มุมหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกว่าต้อง
อืม
set objection ให้ชัด
ค่ะ
ว่าจะเอาอะไร
อืมโอเคโหวันนี้เราก็ได้ไอเดียการคุยเกี่ยวกับเรื่องคือมันเป็นปัญหาที่เหมือนใหญ่แต่จริงๆแล้วถ้าเริ่มจากจุดเล็กๆอะที่เราได้มา set standard เนาะทำความเข้าใจกันแล้วก็ต้องอย่าลืมในการมี empathy ให้กันและกันนะคะมันก็ช่วยเรื่องของการลดปัญหาการทำงานระหว่างวัยระหว่าง Gen กันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรเคยเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับการทำงานระหว่าง Gen หรือว่ามีเทคนิคกลยุทธ์ใดๆนะคะก็มาแชร์กันได้ค่ะในคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Mission to the Moon Podcast นะคะกับซีรีส์พิเศษ Happy Friday และพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Happy Fine Day แค่งาน happy วันนี้ก็เป็นวันศุกร์